ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพรรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขออาราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตบารมีรวมหลวงพ่อดูพรหมปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจักรพรรดิก็ตามขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขออัญเชิญเทพ6ชั้นภูมิ20ชั้นเทพภูมิทุกชั้นทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลังนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เจ้ากรรมนายเวร สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขัง สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง หันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ